อ่ะ ลงไปก่อนก็ได้นะ <laughs> พี่ต้นคะ สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้ว <laughs> ดึง โอเคค่ะ ไม่ อะ อะไรนะคะ อ๋อ โอเคค่ะ พูดอันนี้ก่อน
ไมค์ผมไปอยู่นู่น <laughs> อันนี้ไมค์ของน้องนะสวัสดีครับ ครับผม เสียเวลาน้องเขาร้องเพลง ขออนุญาต อะไรนะพาเชไลท์นิดนึงอะ พิธีกรรมเยอะนิดนึงนะครับ ของคุณสุชาติ เรารุ่นนี้แล้วเราต้องระมัดระวังเนาะ เกรงใจใครไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเวลาเราเจ็บป่วยเนี่ยมันคือตัวเรา เนาะ ก็เวลาเดี๋ยวนี้ออกแดดกลางวันก็ ถึงแม้ว่าจะเป็นคุณผู้ชายก็ถือร่มบ้างก็ได้นะครับไม่เป็นไร <laughs> เพราะว่าเวลามันมาแล้วมันไม่ไปนะครับใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นไม่ต้องเกรงกลัวใดๆทั้งสิ้นนะครับวันนี้ก็ เป็นครั้งแรกที่ได้มีโอกาสมาร่วมงาน ไฮไฟนะครับก็ อุ้ย เป็น สิ่งที่ผม ต้องบอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ดูเหมือนกับว่า พี่ๆเนี่ย ตั้งใจฟังกันมากเลยใช่ไหมฮะ ไม่ใช่นั่งสมาธิใช่ไหม ผมคิดมากเลยนะครับเอาละครับผมก็ขออนุญาต ร้องเพลงไทยไปสักพักหนึ่งก่อนนะครับก็จะเริ่มจากเพลงของ ครูไพบูลย์นะครับซึ่งก็อยู่ในอัลบั้มชุดหักปากกาเซียนเนี่ย เพลงนี้เนี่ยผม ได้ร้องครั้งแรกในเมื่อประมาณปี 2530 กว่าๆนะครับในอัลบั้มของตัวเองกับรถไฟดนตรี แต่ว่าพอเราก็เคยได้ยินพี่ๆเขาร้องอย่างพี่กุ้งก็ร้องครูสุเทพก็ร้องหลายๆคนร้องไว้แต่ว่า มีอยู่ช่วงหนึ่งผมได้ไปจัดรายการ ทางช่องเพลินทีวีของ RS เขานะครับ ก็ได้ไปสืบค้นประวัติเพลงนี้ว่าคนที่ร้องเป็นคนแรกก็คือ คุณปรีชาบุญเกียรติมีท่านใดรู้จักชื่อท่านไหมครับ ไม่ทัน ไม่เป็นไรผมก็ยังเกิดไม่เกิดเหมือนกันตอนนี้ท่านดังอะเนาะ เป็นรุ่นแรกๆเลยที่ได้ร้องเพลงเป็นคนแรกที่ได้ร้องเพลงนี้เอาไว้เพลงนี้มีความหมายดีมากนะครับมอบให้กับคนที่มีความรัก อยู่ในหัวใจ แล้วก็ รักคนนั้น ที่เรารักอยู่เพราะว่าเมื่อคนที่เรารักเขาเนี่ยเวลาเราคิดถึงเนี่ยมันมีความสุขใช่ไหมครับ เพลงนี้ชื่อขวัญใจคนจนครับ จอมใจของคนจนจนเช่นฉัน ช่างงามโสภาผ่องพรรณทำไมใจฉันจึงฝันถึงเธอ ยามนิทราแนบหมอนฉันนอนละเมอ ติดตามเรียกนามของเธอ ตื่นเผลอ ว่าเธอแอบอิง เทวีฉันเอ่ยเพียงเคยพูดกัน โซ่ทองคล้องใจผูกพันเป็นจอมใจขวัญจนฉันรักจริง ดังสำเนียงกระซิบน้ำทิพย์แม่ปิง หลั่งไหลจากใจยอดหญิง เป็นมิ่งขวัญใจคนจน เหน็ดเหนื่อยเมื่อยพักหลับไหล ฝันถึงจอมใจ ฉันสุขใน กมล สร้างสรรค์สวรรค์ประสาจน วิมานรักเรามีสองคน เป็นความสุขล้น ฉันมีจอมใจ ดวงใจฉันมีเทวีสวรรค์ ยากจนก้มหน้าฝ่าฟันพาดวงใจฉันลอยฝันแสนไกล มีรักเดียวเหนี่ยวโน้มประโลมหัวใจเทิดทูนบูชารักไว้ ขอให้รักนิรันดร เหน็ดเหนื่อยเมื่อยพักหลับไหล ฝันถึงจอมใจ ฉันสุขใน กมล สร้างสรรค์สวรรค์ประสาจน วิมานรักเรามีสองคน เป็นความสุขล้น ฉันมีจอมใจ ดวงใจฉันมีเทวีสวรรค์ อยากจนก้มหน้าฝ่าฟันพาดวงใจฉันลอยฝันแสนไกล มีรักเดียวเหนียวโน้มประโลมหัวใจเทิดทูนบูชารักไว้ ขอให้รักนิรันดร มีรักเดียวเหนียวโน้มประโลมหัวใจเทิดทูนบูชารักไว้ ขอให้รักนิรันดร ขอบคุณมาก